วันนี้อยาก ชี้แจง ประเด็นข่าวหนึ่ง ที่รับฟังมาแล้วไม่สบายใจ ก็คือกรณีที่ถ้ามีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ151เนี่ย เราประกาศแล้วว่าเรายุบ ทีนี้ คนก็นักการเมืองส่วนหนึ่งก็ มองว่าอย่าสร้างประเพณีที่ไม่ดี ยุบสภาหนีการอภิปราย ผมฟังแล้วมันพูดเหมือนเอาแต่ได้ เพราะว่าเรานี่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยในรอบ หลายปีมาเนี่ย ถือว่าประวัติศาสตร์เรารัฐบาลเสียงข้างน้อยโดยอยู่ตามเป็นรัฐบาลเฉพาะกิจ ผมก็เลยว่ามันไม่แฟร์ เรานี่ไม่กลัวการชี้แจง ถ้าจะแฟร์นี่ ให้ยื่น152เลย นะครับจะได้ดีเบตกัน เลยว่าใกล้ๆเลือกตั้งเนี่ยใกล้ๆเลือกตั้งคุณจะไปเอามกราก็ได้เอาธันวาก็ได้ จะได้แถลงกันจะได้ซักกันระหว่างฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลเนี่ย ประชาชนจะเห็นด้วยกับใครใครมีผลงาน เอามาอวดกันเลยดีเบตครั้งใหญ่เลยแล้วก็เลือกตั้ง ผมว่ามันแฟร์ดี ฉะนั้นจึงอยากชี้แจงว่า ในทางการเมืองเนี่ยถ้าเราพูดบนไม่ใช่ข้อเท็จจริง บางคนยังพูดว่าอีกว่าเอาชี้แจงได้ก็จะยกมือให้ ธรรมเนียม มารยาทมันมีที่ไหน ขนาดชี้แจง โดยรัฐบาลที่แล้วมาเราก็รู้นี่ยกมือก็ตามนั้นแหละมันไม่ได้อยู่ที่ชี้แจงไม่ชี้แจงแต่ถ้ารัฐบาลในยุคท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลเนี่ย ถ้าท่านแพ้โหวตในสภาก็เป็นตราบาป ของท่านของพวกผมของพรรคผม เพราะว่า ยังไงมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะเราคะแนน เสียงของเรามันไม่ถึงดังนั้นอยากชี้แจงประเด็นนี้ให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่า พรรคภูมิใจไทยไม่กลัวการชี้แจง แต่พรรคภูมิใจไทยที่บอกว่าจำเป็นต้องยุบเนี่ยเพราะว่าเสียงเราเป็นเสียงข้างน้อย ฉะนั้นพรรคภูมิใจไทยจึงบอกว่าถ้าอยากให้มีการชี้แจงกันซักถามไม่ว่าจะเป็นปัญหาชายแดนปัญหาภาษีทำปัญหาสแกมเมอร์ปัญหายาเสพติดคุณซัดเลย คุณว่ามาเลยเราจะได้ตอบ จะได้รู้กันเลยระหว่างเรามาเป็นรัฐบาล1 เดือนกับพวกคุณเป็นมาเนี่ย ใครทำผลงานให้ประเทศได้มากกว่ากันนี่แหละประเด็นที่อยากชี้แจงทางพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนนะครับยื่นนายกพวกผมก็ยุบสิยื่นนายกเรื่องอะไรพวกผมจะให้นายกไปโดนด่าฟรีแต่ว่าในความเห็นของผมลูกพรรค ผมก็ต้องปกป้องหัวหน้าพรรคผมเนี่ยนะครับฉะนั้น นายกจะคิดยังไงท่านอาจจะคิดของท่านแต่ว่าพวกผมในฐานะลูกพรรคเนี่ยพวกผมก็ต้องแสดงความคิดเห็นว่า ในฐานะที่เราเป็นพรรคภูมิใจไทยนี่เราไม่ได้กลัวการชี้แจง นะครับแค่นั้นแหละนะครับโอเคครับ